สวัสดีครับ คลิปวีดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีซ่อม Cooling Unit เบื้องต้นครับ วิดีโอที่ลงวันนี้จะสอนวิธีจ้ำสายไฟที่ วิธีแก้ Alarm ไอ เอ็น ที่ Cooling Unit ครับ และเปิดเครื่องมีไฟเข้าแต่ไม่โชว์อุณหภูมิครับ นี่คือเครื่อง Cooling Unit ของเครื่อง cnc บางยี่ห้อครับ ส่วนที่หนึ่งจะบอกน้ำเบอร์น้ำยาแอร์ที่ใช้กับเครื่อง Cooling Unit ครับ ส่วนที่สองจะบอกอุณหภูมิและ alarm ครับ ส่วนที่สามเป็น nameplate บอกสถานะของเครื่อง Cooling Unit ครับ ส่วนที่สี่ช่องเติมน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์สามสิบสองครับ วิธีแก้ alarm ไอ เอ็น ที่ Cooling Unit ครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว alarm ไอ เอ็น แสดงว่าต่อสายไฟกับเฟสทำให้มอเตอร์ที่ Cooling Unit หมุนผิดด้านครับ ต้องกลับสายไฟใหม่ครับ สลับสายไฟที่เบรกเกอร์ครับ สลับสาย R ไปแทนที่ S หรือ S ไปแทนที่ R ก็ได้ครับ หรือเอา R ไปแทนที่ T ก็ได้ครับ เอา T มาแทนที่ R ก็ได้ครับ เท่านี้ alarm ไอ เอ็น ก็หายครับ ต่อไปเป็นวิธีจ้ำสายไฟที่ Cooling Unit ครับ เหตุผลที่จ้ำสายไฟที่ Cooling Unit เพราะ Cooling Unit เสีย ถ้าหาก Cooling Unit เสีย เครื่อง cnc จะไม่ทำงาน จะมี alarm เมื่อจ้ำสายไฟที่ Cooling Unit เครื่อง cnc จะไม่มี alarm จะทำงานต่อได้ แต่ต้องเปิดรอบไม่เกิน สี่พัน รอบ ถ้าหากเกิดเปิดเกิน สี่พัน รอบจะทำให้ลูกปืนร้อนได้ วิธีจ้ำสายไฟที่ Cooling Unit ดูตามวิดีโอครับ เปิด cover มาก็จะเห็นสาย อาร์ เอส ที เข้า Cooling Unit ครับ สายไฟ อาร์ เอส ที เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้ามจ้ำโดยเด็ดขาดครับ ส่วนสายไฟเบอร์ สิบเอ็ด เบอร์ สิบสอง เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี จ้ำติดกันเลยครับ พี่ดูตามวิดีโอเลยครับ
ใส่ให้ตรงใส่ให้ตรง เอาออกเลย
ส่วนด้านบนแผงวงจรไฟฟ้า
งัดเลยปึ๊บ
<coughs> จะมีฟิวส์มีฟิวส์อยู่สองตัว ถ้าหากเครื่อง ไม่มีไฟเข้าหรือมี alarm ให้ตรวจสอบที่ฟิวส์เบื้องต้นก่อนครับ
วางไปเลย โอเค
เมื่อซ่อม Cooling Unit เสร็จแล้วให้ต่อสายไฟกลับเหมือนเดิมครับ
ต้องผ่าปะ
ดูตามวิดีโอครับ
เออเออ เดี๋ยวดูดูดู อ่าโอเค ใส่เส้นไหนก็ได้ อ่า ใส่ไปเลย ปิดฝาให้มันด้วย เอาไปเลย อ่าเช็ดเช็ดหน่อย โอ้ไม่ต้องแน่น
ส่วนอาการเครื่องนี้ เปิดเครื่องมีไฟเข้าที่ Cooling Unit แต่ไม่โชว์อุณหภูมิครับ ดูตามวิดีโอครับ ปกติถ้าอาการ อย่างนี้เบื้องต้นให้ดูที่ฟิวส์สองให้ดูที่ Magnetic Overload หรือเปล่าครับ
ถอดฝาข้างบนออก ยกฝาออก ขันน็อตที่
ดู magnetic ที่ Cooling Unit ครับ
กดอีกตัวเนี้ย
กดปุ่ม Reset ที่ Magnetic ครับ
ตัวเขียวๆน่ะ ตัวสีน้ำเงินน่ะ
ทั้งสองตัวเลยครับ
เออกดเลย
สอง ดูฟิวส์ที่
อ่ะกด
Cooling Unit ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มี
แล้วดู Magnetic ที่ตู้ไฟเครื่อง cnc ครับ กดปุ่ม Reset เหมือนกันครับ เปิดเครื่องมามีอุณหภูมิโชว์ที่ Cooling Unit แสดงว่าใช้ได้ครับ เครื่องนี้ Magnetic Overload ครับ คลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ